สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือเวลาเรานึกถึงการปฏิบัติธรรมเนี่ย ภาพแรก ๆ เลยก็คือต้องพยายามดับความอยากให้หมดไปใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจแบบนั้น
แต่พอมาอ่านข้อความอ่านใจธรรมชาติของหลวงปู่ชาสุภัทโทที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ท่านมีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย เกี่ยวกับความอยากแล้วก็ความไม่อยากนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ คือเป้าหมายที่เราคุยกันวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจแก่นคำสอนของหลวงปู่เรื่องนี้ให้ชัดๆนะคะ จะได้เห็นแนวทางปฏิบัติที่มัน ถูกต้องไม่ใช่ปฏิบัติไปแบบงงๆหรือว่าติดกับดักความเข้าใจผิดเรื่องความอยากนี่แหละค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลยนะครับ หลวงปู่ชาท่านบอกว่า ความอยากเนี่ย ไม่ใช่ตัวร้ายเสมอไปนะ ที่ท่านเรียกว่าอยากด้วยปัญญา อย่างเช่น อยากจะพ้นทุกข์ หรือว่าอยากทำสมาธิให้จิตสงบ
อือฮึ
อันนี้ท่านบอกว่ากลับเป็นแรงผลักดันที่ดีด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นเหมือนบารมีอย่างหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือท่านไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ชี้ไปอีกว่าแม้แต่ความไม่อยากนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นแบบไม่มีปัญญาเนี่ย
อ๋อ ความไม่อยากก็ด้วยเหรอครับ
ก็เป็นตัณหาได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าคือรากมันมาจากความไม่รู้หรือความโง่เหมือนกันเลย กับความอยากแบบโง่ๆนั่นแหละค่ะ
ครับครับ
คือทั้งอยากสุดๆ หรือไม่อยากสุดๆ ถ้ามันขาดปัญญาไปเนี่ย มันก็เป็นทางที่ผิดหมดเลย ที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยโค กับอัตตกิลมถานุโยโคนะคะ
ครับที่ว่าสุดโต่งสองทาง
ใช่ค่ะ ทางที่แบบพระพุทธเจ้าท่านก็เคยลองมาแล้ว แล้วก็ทรงละทิ้งไปแล้ว เพราะมันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์
โห ประเด็นนี้น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่กำลังปฏิบัติอยู่ เพราะบางทีเราก็ สับสนจริง ๆ นะครับ ว่าตกลงจะเอายังไงดี
อืม
คือจะปล่อยให้มีความอยากก็กลัวผิดทาง จะพยายามกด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 ความไม่อยากไว้ มันก็ฝืนๆอึดอัด เหมือนติดอยู่ตรงกลางไม่รู้จะเดินหน้าถอยหลังยังไงดี
ค่ะ ความสับสนนี่เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ แต่หลวงปู่ท่านก็ชี้ทางออกไว้นะคะว่า ธรรมะหรือทางที่ถูกเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนี่แหละค่ะ ระหว่างอยากกับไม่อยาก
ตรงกลาง
แต่กุญแจสำคัญเลยคือต้องมีปัญญาเข้าไปรู้เท่าทันมันค่ะ
ปัญญา
คือสำหรับคนที่มีปัญญาแล้วเนี่ย ความอยากหรือความไม่อยากที่มันผุดขึ้นมา มันก็เป็นแค่ อาการของจิตอย่างหนึ่ง
แค่อาการ
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่ได้มีเราไปยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทานว่าเป็นเราเป็นของเราอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นแค่สักแต่ว่าเกิดขึ้นแค่นั้นเอง
สักแต่ว่า
ค่ะ ปัญญานี่แหละค่ะ คือตัวที่เข้าไปเห็นความจริงตรงนี้
มีอุปมาที่ท่านยกมานี่ชัดมากเลยนะครับ เรื่องชาวประมงทอดแพได้ปลาใหญ่
อืม ใช่ค่ะ
คือพอได้ปลามาแล้ว กลัวมันจะหลุด ก็เลยพยายามตะครุกแรงๆ จับแน่น ๆ เลย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายปลามันก็ยิ่งดิ้นใหญ่เลย หนีไปจนได้
ค่ะ
ท่านเปรียบว่าการปฏิบัติก็เหมือนกัน ถ้าเราไปจ้องจะบังคับจิตแรงเกินไป พยายามจะกำจัดความรู้สึกต่างๆ แบบหักหาญน้ำใจกันไปเลย
มันจะยิ่งต่อต้านไม่ได้ผล ท่านสอนว่าต้องใช้ความอดทนคือขันตินะครับ ค่อยๆประคองไป ค่อยๆทำไประวังระวัง แต่ว่าไม่เผลอไม่ใช่ปล่อยปละละเลย
อุปมานี้ดีมากเลยค่ะ มันเห็นภาพความอดทน ความนุ่มนวล แล้วก็ยังเชื่อมไปถึงเรื่องความต่อเนื่องด้วยนะคะ ที่ท่านเปรียบเหมือนการสีไฟจากไม้ไผ่อะค่ะ
อ๋อ การสีไฟ
ค่ะ
ถ้าเราแบบสีสีหยุดหยุดพอเหนื่อยก็พัก หรือใจร้อนอยากให้ไฟติดเร็วๆ เร่งๆ
ครับครับ
ความร้อนที่อุตส่าห์สะสมมามันก็หายไปหมด ไฟมันก็ไม่เกิดสักที
จริงด้วยครับ
การปฏิบัติธรรมก็แบบเดียวกันเลยค่ะ ต้องทำต่อเนื่อง อย่าเพิ่งท้อ หรือด่วนสรุป โอ๊ยทำไม่ได้หรอก แค่เพราะว่าเรายังทำไม่ถึงจุดที่ ความเพียรมันต่อเนื่องมากพอนะคะ
ครับผม แล้วทีนี้สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ทางปริยัติแน่นปึก หรือไม่ได้อ่านตำรามาเยอะแยะอะไรแบบนี้ครับ จะสามารถเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติแนวนี้ได้ไหมครับ
หลวงปู่ท่านก็บอกชัดเจนเลยค่ะว่าทำได้แน่นอน เพราะว่าสัจธรรมหรือธรรมชาติต่างๆ เนี่ยมันมีอยู่ในใจเราทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อ อยู่ในใจเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ท่านใช้คำง่ายๆว่าให้ดูจิตหรืออ่านใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะรู้ชื่อเรียกตามตำราไหมก็ตาม เช่น นี่โลภะโทสะโมหะอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ธรรมชาติของความอยากความไม่อยากการเกิดดับของมันเนี่ย มันก็โชว์ตัวปรากฏให้เราเห็นอยู่แล้วในใจเราถ้าเราหัดสังเกตดูค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการกลับมารู้ทันสภาวะจิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความอยากหรือความไม่อยากที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตามความเป็นจริง ด้วยปัญญา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การไปปฏิเสธ ผลักไส หรือพยายามจะกำจัดมันอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยทั้งความเพียร ความอดทน แล้วก็การสังเกตอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ความเข้าใจที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในไกลเลยนะคะ มันรอให้เราค้นพบอยู่ตรงที่ความอยากความไม่อยากมันปรากฏขึ้นในใจเราเนี่ยแหละค่ะ ธรรมชาติตรงนี้มีอยู่ตลอดเวลา พร้อมให้เราเข้าไปเรียนรู้ทำความเข้าใจได้เสมอเลย ผ่านการสังเกตอย่างมีสติปัญญานี้เองค่ะ
มา บางทีเป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติ อาจจะไม่ใช่การมุ่งมั่นจะกำจัดมันให้สิ้นซากไปก็ได้
อืม
แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราที่มีต่ออาการเหล่านั้นมากกว่า ผ่านการตระหนักรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่างอ่อนโยน ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ให้เราลองนำไปพิจารณากันต่อดูครับ